นี่นี่โอ๊ยผู้ใดนี่เฮ้อไม่เห็ดคือเด็กน้อยเนาะโอ้ยไอ้ยันนี่ไม่เห็ดคือเด็กน้อยเนาะอยากอายคนนะเฮ้อ
อุ้ย ลูกตีอันยังยัง มักยังก่อนนี่
บักยัน
อีดดิ ฮะ
โอ้ว่าผิด ดุกดิกตะนี่
มันแรง
มาจังไดอ้าย
บอกกับพ่อกับแม่ด้วยมันแรง
บอกอีหยังอีก
เพิ่นปันหน้าให้
ปันอีหยัง
ปันหน้าเราอ้ายสิพาออกเฮียนอ้ายสิพาเฮ็ดกิจการของเฮาน้องก็มาแล้ว
ไอ้ยันก็จะแม่นเว้าเป็นบ้าเนาะมาอยู่น้ำเพิ่นบ่พอปีสิมาสวนออกเฮียนออกซาน อยากได้นั่นอยากได้นี่แท้เจ้าก็ได้เป็นบ้าใหญ่ก็สิตายแล้วฮู้จักความได้แม่เจ้าก็ได้
เอา กระโดดนั่นโอ้ยจะมันเว้าดูเว้ายาวเนาะ
ฮู้จักความแน่ไอ้ยันก็ได้
คันเจ้าบ่เว้า เจ้าบ่นั่นเจ้าสิเสียใจเด้ข้อยสิบอกให้
สิมาเสียใจหยัง
ข้อยจัดการของข้อยเองก็ได้
เจ้าไปจัดการอีหยังฮอดเวลาเพิ่นสิให้ดอก
ห่วย ตั้งถ้าเบิ่งข้อยสิเฮ็ดเอง ห่วย
ฮอดเวลาเพิ่นก็สิให้ดอกไอ้ยันเจ้าอย่าใจร้อนหลาย
ปันบ่ปันเหรอ เว้ากับเมียก็ซ้ำหมา พอเฒ่านึงบ่จะปันสิเหรอ น้องก็มาแล้ว กูอยากออกก็เครียดอีเหี้ยนี่จองเอาเองเลยกูปั่นเอาเอง อืม นี่ จื้อไว้ จื้อไว้ ลองเบิ้ง ที่ให้มาให้สิปั่นหรือบ่ปั่น จากนี้มานี้ไปนี้ กู จอง จื้อไว้
โอ้ย บักจิตยันเอ้ยอยู่บ้านอยู่ซอง ใส่มาเอาเฟื่อนเอาหมอกกับบ่ได้มันสิให้บัวเฒ่าเนี่ยหาไปดังสู้มันฝีงามหนา นอกหน้าหนาวโอ้ลูกเขยยังไงมาขี่ข้านให้ อุ้ย ห่วย มันป้ายผู้ใดมาปักไว้นี่ ฮะ คันว่าที่สปก มันมาปักย่ำไหนมันคือบ่บอกเจ้าของที่เจ้าของฐานวะ โอ้ย ลงอ่านมันกันหน่อยเว้ย เปิดอ่านมันกันนะมันป้ายผู้ใดมาปักไว้ ลูกเขยจอง ปาดโท บักสันดานหยาบ มันจังไหนจังกล้าปั่นนี่วะ กูคือบ่ได้บอกว่าปั่นให้ปั่นหน้าให้มันจักเทีย อืมกูมาสูนเถอะเนาะบัดนี่ บักลูกเขยอัปปีบักสันดาน ผมว่าว่าหนำใจแห้งแต่ว่า มึงอยากได้มึงเอานี่ มึงเอานี่ มึงอยากได้มึงเอา เฮ้ย บักลูกเขยอับปีป้า กูจะนำมาเหยียบข้อมึงหอดเฮียนพุ่นแล้ววะ
ไอ้ยัน เจ้าบ่หนาไปเขียนไป ปักไว้ให้ไว้นะจองวังหันวังหนีเด้เห็นบ่อีพอแล้วเขียดพุ่นล่ะ
เจ้าบ่ต้องมาเว้าดูเจ้าบ่ต้องมาถามอันนั้นอันนี้มันเป็นน้ำเจ้าเอง บอกให้เว้าหลายเที่ยก็บ่เว้ามันจำเป็นมันต้องได้ไปปักไปเฮ็ด ให้ว่าให้ก็ได้รู้กัน มึงอยากลองเบิ่งอย่าให้สูญ
เอาไอ้ยันข่อยเว้าน้ำเจ้าดีๆเจ้าเป็นหยังคือจังหายจังสิฆ่าสิตีข่อยแท้ ฮอดยามใดมันก็สิได้อยู่ดอก
เว้าซ้ำนี่มันดีแล้ว กูว่าตีพร้อม มึงอยากลอง มึงอยากถือตีน มึงอย่าภาษาเมีย เกิดรุ่นกูนามสกุลกูก็ใส่ฟรี มึงอย่า กูว่าซ้ำนี่มันดีแล้วมันบุญหวงแล้ว กูจักบาทได้นี่ มึงจะเอา เฮ้ย ห่วย แม่กูนั่งอยู่เฮียน นี่มึงเกิดเมื่อวานนี้ไงเราจะพอกัน อืมมึงมีสู้ มึงจังบ่อยากบอกกับพ่อกับแม่มึง มึงจังบ่อยากปันนะ เออมึงมาเขาอีหลีจิ มึงจะไปบังบ่กับกูมึงไปบ่ โอ้ย
เอาไอ้ยัน เจ้ามาหาเว้าไปทั่วทีบแท้ มีสู่มีแฟนอยู่ไสเจ้านี่หาเว้าบ่แม่นอย่างแม่นแนวเนาะ พาข่อยไปข่อยก็ไปดอกเจ้าไปปักไว้วังใดพาข่อยไปเบิ่งข่อยก็สิไปอยู่ดอก เว้ากันดีๆก็ได้ อย่าจะฮ้ายหลาย
ไป กูว่างออกไปเบิ่งมึงสิไปเบิ่งบ่มองกูปักไว้ มีปัญหาบ่ อืม มึงสิเอาตัวนี้ ไป มา
ใส่ใส่ไอ้ยันวังใดเจ้า ปักไว้เจ้าเฮ็ดได้ไว้
มันก็นี่เด้ก็ไปเบิ่งติล่ะมันสร้างสิลำลีลำไรแท้
เจ้าเฮ็ดจังไดอีพอคือจังสิเครียดคักเครียดแน่แท้
ลำไรแท้ไปเบิ่งเอานั่น
มามาหยังมาเบิ่งเร็วๆ
โอ้ยอย่าให้สูญนะหันปักแล้วก็แล้วตีปันตี นั่น
ใส่ใส่อยู่บ้างไหน
มา ตัวไหนล่ะมาถอดของกูที่มีอีกเหรอ นั่น
โอ้ยเจ้านี่เนาะเฮ็ดให้แต่อีพอเครียดอยู่ได้เว้ย
เดี๋ยวมาอ่านเบิ่ง ที่ปันกับปันตัวบอกนะที่ปากมีอยู่
แม่นี่ยังเนี่ยลูกเขยจองว่าซั่นเจ้าคือเฮ็ดจังซี่ยัน
เอาไปเฮ็ดจังซี่ตัวบอกให้เจ้าไปเว้านะเพิ่นเจ้าบ่ไปเว้าเที่ย
เจ้าคือเฮ็ดจังซี่เจ้าเฮ็ดจังซี่อีพอแล้วก็เครียดนั่นแล้ว
จองเอง เอ๊ะ มันสิมีปัญหาวะล่ะฮะ
เจ้าคือเฮ็ดจังซี่ไอ้ยันใหญ่ใกล้สิตายเฒ่าใกล้สิตายแล้วบ่ฮู้จักความอีหยังเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดให้แต่อีพอเครียดอยู่ได้เว้ย เฒ่าใกล้สิตายแล้วบ่ฮู้จักความอีหลีเจ้านี่
กูเฮ็ดจังซี่มันมีปัญหาหยังบ่ อืม บอกแล้วว่าให้ไปเว้าเขาพอเฒ่าแม่เฒ่า อย่าให้กูเฮ็ดเองอย่าให้กูเฮ็ดเองกูจองแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ปาดทุ่มกล้าขึ้นกูขึ้นมึงกับกูติมึงน่ะบ่แม่นพ่อกูเด้อหน้าตาบ่คือพ่อกูจะต้องบักห่านี่กูขามึงตายจักบาดกันนะบักห่านี่กูขามึงตายก็หมองกันนะ ขาบักนี่ตายจักบาดกันนะ
เออ
ตายอะค่ะ
มึงสู้ติเหรอ
ตาย
สู้ติเหรอ
ตาย
มึงสู้ติเหรอ
ตายกันนะ ตมอัดปากกันนะ หัวนี่มึงคักจังนะ
บ่เอาแล้วนะบ่เอาแล้ว
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้มึงจะขึ้นมาบ่ขึ้นมามึงมึงจีกูไปลากขึ้นมา
ครับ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 สิขึ้นไปนี่แหละครับว้ายบ่เอาหรอกหน้านั่นนะ เมียจ๋า ขึ้นไปนี่แหละครับ
ขายมันตายกันนะผัวนี่
ฮือบัดที่เนี่ย เสร็จบักก้องดองเลยบ่ ตายแจ๋แด สมน้ำหน้าบ่บัดที่เนี่ยอย่ากองจองใส่เมียดีหลาย <laughs> ถือกำปั้นเมีย มัดเดียว ตายค่าทีวันนี้แหม มาทงไห้ทงหน้าบ่มีหยังดอกเงินก็บ่เอามาพ่อบาทเอาจีข้วยไปจ้างเขาขึ้นสวรรค์เอา ผู้เมียบอกดอกหว่าเออ ห่วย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  บ่ทันได้ตายตัวนี้แหมโอ้ยพี่น้อง บัดใดสายันทิดยันเพิ่นทำท่าตาย เฮ้อบ่ได้กินดอกบ่ได้กินกูดอก <laughs>